สวัสดีครับกิจกรรมที่บ้านไส้เดือน NP6401 ทำเป็นประจำอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การร่อนมูลไส้เดือนนะครับ เหตุผลที่ต้องร่อนมูลไส้เดือนเนี่ยก็เนื่องจากว่า ในมูลไส้เดือนในแปลงเนี่ยนะครับในแปลงไส้เดือนเนี่ยมันจะ มีพวกตัวไส้เดือนตัวเล็กตัวน้อยตัวโตก็ตามเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำเอามูลไส้เดือนมาใช้เนี่ยไปใส่ต้นไม้เนี่ยมันจะ ถ้าไม่ร่อนก่อนเนี่ยมันก็จะมีตัวเล็กตัวน้อยของไส้เดือนเนี่ยติดมาด้วยมันก็จะ เอาไปใช้ไม่สะดวกนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องเอามาร่อนก่อน ขั้นตอนของการร่อนที่ประหยัดเวลาที่สุดก็คือเราจะต้องกวาดเอา ด้านบนฮะมูลไส้เดือนด้านบนของแปลงเนี่ยมากองไว้จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ครับอย่างที่ผมทำให้เห็นเนี่ยก็คือกองไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะ ไม่ต้องไปกวาดเอามาทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเรากวาดมาทั้งหมดเนี่ยพวกตัวเล็กตัวน้อยจะติดมาด้วยมันจะยุ่งยาก เวลาที่เรามาใส่ตะแกรงร่อนแบบนี้เราจะต้องมานั่งเก็บตัวมันออกทีละตัว2ตัวซึ่ง มันมีเป็นร้อยเป็นพันมันก็ยุ่งยากครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ ลดเวลาประหยัดเวลาได้ก็คือควรจะ กวาดเอาเฉพาะด้านบนนะครับมาร่อนนะฮะมันจะทำให้ ประหยัดเวลาได้มากขึ้น แล้วก็เราจะได้มูลไส้เดือนซึ่ง มีความละเอียดมีความชื้นที่พอเหมาะพอดีนะครับ สำหรับไปใส่ต้นไม้ได้สบายใจยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่า มันก็จะเป็นผลผลิตจากธรรมชาติจริงๆนะครับ แล้วก็ในการร่อน ของบ้าน ไส้เดือน NP6401 เนี่ยก็จะร่อนประมาณ 15-20 วันครั้งหนึ่งนะครับก็คือในรอบ1เดือนเนี่ยใน1เดือนเนี่ยก็มีการร่อนมูลไส้เดือนอยู่2รอบนะครับ ก็คิดว่า แต่ละแปลงเนี่ยจะได้มูลไส้เดือนประมาณ 70-80 กิโลกรัมนะครับผมคิดว่าก็น่าจะ เพียงพอสำหรับเกษตรกรรายย่อยเล็กๆนะครับที่จะ มาผลิตมูลไส้เดือนเพื่อเป็นอาหารให้พืชผักสวนครัวหรือ ไม้ดอกไม้ประดับที่ท่านรักเนี่ยได้อย่างเพียงพอครับพึ่งตนเองได้ในเรื่องนี้จริงๆครับ